สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่inkrua ครับ วันนี้เจอกันกับเมนูง่ายๆบ้างนะครับ ท้องปลาแซลม่อนทอดกระเทียม เดี๋ยวมีขั้นตอนการทำยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกครับ นำเกลือ 2 ช้อนชาใส่ลงไปในถ้วย จากนั้นใส่ท้องปลาแซลม่อน 500 กรัมลงไปเลย โรยพริกไทยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำปลาไปตากนะครับ ตอนแรกผมตากใส่ถาดแต่แมวข้างบ้านมากวน สุดท้ายเลยต้องไปตากในซึ้ง ภาพออกมาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ ก็จะได้ปลาที่แห้งออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อด้วยการนำกระเทียมที่แกะกลีบแล้ว และไม่แกะผสมกัน ตำเลยครับ ตำให้ละเอียด พอได้ที่แล้วตั้งน้ำมัน ใส่กระเทียมเจียวลงไป เจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบ เสร็จเรียบร้อย ตักกระเทียมพักไว้ นำน้ำมันที่เจียวกระเทียมเอามาทอดปลาต่อได้เลย ใส่น้ำมันแล้วใส่ปลาลงไป พยายามใส่ด้านหนังก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาเละออกจากกัน ท้องปลาแซลมอนพวกนี้สามารถหาซื้อได้ที่ห้างแมคโครนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาท พอทอดเหลืองกรอบได้ที่แล้วพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วตักใส่ภาชนะ โรยด้วยกระเทียมและพริกไทยเป็นอันเสร็จ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ท้องปลาแซลม่อนทอดกระเทียมของ inkrua เป็นเมนูง่ายๆ กินกับข้าวก็ได้ กินกับเหล้าก็ได้ กินกับแก้มก็ได้ ดีหมดเลย กินกับอะไรก็เข้ากันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ inkrua ด้วย วันนี้มากับเมนูง่ายๆและลาไปก่อน ขอบคุณครับ